โอเคครับต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะ อยู่ผมเฟรซิกนะครับเพราะวันนี้ผมจะมา โปรโมท channel Lost คุงนะครับ ก็เขาเป็น channel ที่ รับทำ intro 3D ฟรีนะครับ ก็เพิ่งดูกติกาเมื่อกี้ก็เลย อยากได้นะฮะ ประเด็นคือขอมานานแล้วด้วยก็เลยอยากได้ โอเค นี่ก็คือสิ่งที่เขาทำ อันนี้ไม่มีเสียงนะไม่รู้เป็นไร ดูอันอื่นที่มีเสียงกันดีกว่า
Where'd you find this?
เมื่อกี้ก็คืออันนี้มีเสียงนะครับ ส่วนอันนี้ ก็จะไปดูกติกากันได้นะครับ
You.
นี่ฮะดูกติกากันได้นะครับ แล้วไม่ทำเสียงเนาะกูต้องทำเสียงมันแอบไม่คุยวะเนี่ย โอเคครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สำหรับผมเฟอร์เดอร์ซิกต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย